มีเพลงหนึ่งที่เล็กไม่เคยตั้งแต่อัดเสียงในแกรมมี่โกลด์ซีรีส์สุนทราภรณ์นะคะ และก็ไม่เคยร้องที่ไหน คือไม่เคยร้องสดเลยที่ไหนทุกเวที วันนี้เล็กมาร้องสดๆให้ฟังที่นี่นะคะ จันทน์กะพ้อร่วงนะ
มาตั้งแต่วันแรกเลย จากอุทยาน แต่ไม่ทันแดด
ดอกจันทน์กะพ้อร่วงพลู จะไม่ใช่ร่วงสู่แผ่นดินแห่งไหนโดยง่าย ลมพา เอากลีบกระจายร่อนปลิวพร่างปลิวพราย ไม่มีที่หมายใด ดู ดัง ฝูงผึ้งแตกรัง เมื่อไร กำลัง หล่นก่อนลงฝังทั่วไป ไร้ผู้ จะเลี้ยวใส่ใจ ไม่มีใคร ที่ไหน เก็บเอาไปเพื่อไว้บูชา
ไม่เป็นไร
บางกลีบเขา เงียบลง แหลกเป็นผง อย่างไร เมตตา ลีบจม แผ่นดินสิ้นสูญราคา กลิ่นแน่นหนา ยังหอมเป็นค่าผูกพัน จันทน์กะพ้อ คือเหล่าสตรี มีราคี เพราะชายขยี้พรหมจรรย์ ความสาว แหลกเหลวสิ้นกัน ไร้ค่าผูกพัน เหมือนจันทน์กะพ้อร่วงพลู
ไม่ได้ อารมณ์เศร้าอารมณ์เศร้ามาแล้ว
<laughs> บางกลีบเขาเหยียบลง แหลกเป็นผง อย่างไร เมตตา เหยียบจม แผ่นดินสิ้นสูญราคา กลิ่นเงินนายังหอมเป็นค่าผูกพัน จันทน์ก็พอคือเหล่าสตรี มีราคี เพราะชายตีพรหมจรรย์ ความสาง แหลกเหลวสิ้นกัน ไรค่าผูกพัน เหมือนจันทน์กะพ้อร่วงโรย ขอบคุณค่ะ ครั้งแรกที่ร้องสดนะคะเพลงนี้